3คำแนะนำที่ห้ามทำเด็ดขาดถ้าไม่อยากให้กิจการล่มจม หลายๆคนวันนี้ทำธุรกิจโดยปราศจากซึ่งความรู้ และคุณก็เชื่อคำแนะนำซึ่งคำแนะนำบางคำแนะนำมันอาจจะทำให้กิจการของคุณล่มจมได้ค่ะ ข้อ 1 ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจแล้วรายได้ของกิจการของคุณเกิน1,800,000 บาท คุณต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม และคุณไม่มีเรื่องของภาษีซื้อที่จะนำไปใช้กับทางกรมสรรพากร คุณได้รับคำแนะนำว่าให้จัดหาซื้อบิลที่ไม่ได้มีอยู่จริง มาใช้กับกิจการของคุณ สมมุติวันนี้คุณไปซื้อสินค้า 107 บาท แต่ร้านค้าคนนี้ไม่มีบิลเรื่องของ VAT แต่คุณต้องการภาษีซื้อ คุณก็ไปจ่าย 3 บาท 2 บาท เพื่อเอาบิล 107 บาท มาใช้กับทางกรมสรรพากร แบบนี้ถือว่ามันอาจจะทำให้อะค่ะสรรพากรนำข้อมูลตรงนี้มาใช้เช็คบิลทีหลังกับคุณได้ และที่สำคัญนะคะ 1 บิลใบกำกับภาษีที่ปลอม สามารถมีโทษจำคุกได้ถึง 3 เดือนถึง 7 ปี ข้อ 2 ถ้าวันนี้ค่ะ คุณกำลังที่จะเปลี่ยนตัวเองจากบุคคลมาเป็นนิติบุคคล แล้วคุณได้รับคำแนะนำให้ทำธุรกิจในรูปของห้างหุ้นส่วนจำกัด แทนที่จะทำในรูปของบริษัท เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่คุณคิดว่าการจดห้างมันง่าย เพราะว่า2คนสามีภรรยาก็สามารถจูงมือกันไปจดห้างได้แล้ว แต่ในความง่ายตรงนั้นคุณรู้ไหมคะว่ามันมียาพิษซ่อนอยู่ในนั้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจดเป็นรูปของห้างหุ้นส่วนจำกัด คุณจดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าใส แล้วปรากฏว่าคุณทำธุรกิจไป เจอสรรพากรประเมินภาษีย้อนหลังห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าใสมาสัก 10 ล้าน จาก 10 ล้านตรงนี้ค่ะสรรพากรสามารถสอบสวนทรัพย์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าใส ปรากฏว่าสรรพากรเจอทรัพย์สินของห้างมา 5 ล้าน เขาก็ยึดอายัดทรัพย์สินตรงนั้นมาใช้หนี้ของห้างไปเรียบร้อย 5 ล้าน แต่อย่าลืมนะ ยังมีหนี้คงค้างอีก 5 ล้านกับทางกรมสรรพากร สรรพากรเองก็สามารถนะคะที่จะไปตรวจสอบทรัพย์ของหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิด มันเหมือนกับว่าวันนี้คุณทำธุรกิจแล้วว่าคุณเอาตัวเองเข้าไปผูกกับห้าง เวลาที่เกิดหนี้ภาษีอากรค้าง มันก็ทำให้ตัวคุณเองอะค่ะเงินหายได้ แทนที่จะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าใสอาจจะกลายเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้ามนไปได้นะคะ ข้อ 3 ถ้าวันนี้ค่ะ คุณเองได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มไปเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณได้รับคำแนะนำนะคะว่าไม่สามารถเอาบิลที่ไม่มีเรื่องของ VAT มาใช้เป็นค่าใช้จ่ายกับทางกรมสรรพากรได้เลย ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ ในการที่เราไปซื้อสินค้าต่างๆ บางครั้งอะค่ะคุณไปซื้อสินค้าทั้งปีสัก 10 ล้านอย่างเงี้ยแต่คุณอะไปซื้อร้านค้าที่เขาอยู่ในระบบ VAT อาจจะแค่ 5 ล้านเองใช่ไหมไม่ใช่ทุกร้านที่คุณไปซื้อสินค้ามาเขาจะมีเรื่องของภาษีซื้อเพราะเขาไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม คุณนะคะเอามาใช้ในเรื่องของภาษีซื้อไม่ได้ ถ้าเขาไม่มีใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปให้กับคุณ แต่คุณยังสามารถนะคะนำค่าใช้จ่ายอะค่ะตรงนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการคุณได้ หลายๆคนพลาดทิ้งเงินกันเป็นหลัก10 ล้าน ก็เพราะความไม่รู้ทางภาษี แต่ในวันนี้ค่ะเมื่อคุณมีความรู้ที่ถูกต้อง มันก็จะช่วยกิจการของคุณให้มีค่าใช้จ่ายอะค่ะได้อย่างถูกต้องถูกวิธีและถูกกฎหมายนะคะ และถ้าคุณอยากได้รับความรู้ที่จะเอาไปช่วยกิจการของคุณ ประหยัดภาษีได้เองทั้งชีวิตจากช่องกฎหมายนะคะ อาจารย์นวลอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า 17 ปีที่อยู่ฝ่ายกฎหมาย ซึ่งลาออกเอาความรู้พวกนี้ค่ะมาสอนนักธุรกิจมากมาย เพียงแค่เราอะค่ะได้มาพบกัน คุณจะรู้ความลับทางภาษีที่จะทำให้คุณได้เปรียบคู่แข่งทางธุรกิจอย่างไม่แฟร์และทำให้คุณสามารถทำธุรกิจและปลอดภัยจากสรรพากร เพียงแค่คุณมีความรู้ที่ถูกต้อง คุณจะไม่ทิ้งค่าใช้จ่ายที่มีอยู่จริงไปอย่างน่าเสียดายค่ะ และถ้าคุณสนใจก็สามารถทัก inbox เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert เพื่อรับราคาพิเศษได้ค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ